ผู้จัดการการประปาจังหวัดจันทบุรีชี้แจงการตัดต่อท่อ พี อี บริเวณแยกปากแซงอำเภอเมืองจันทบุรีล่าช้าจนส่งผลให้น้ำประปาไม่ไหลตามเวลาที่กำหนดมาจากปัญหามีฝนตกรบกวนการก่อสร้างค่ะ จากความเดือดร้อนของประชาชนในเขตเทศบาลเมืองท่าช้างไปจนถึงอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีที่น้ำประปาไหลเอื่อยและบางจุดน้ำประปาไม่ไหลในช่วง สองถึงสาม วันนี้ทางสำนักงานการประปาจังหวัดจันทบุรีได้ออกมาชี้แจงถึงความล่าช้าในการจ่ายน้ำประปาสู่บ้านเรือนประชาชนว่ามาจากการเคลื่อนย้ายท่อประปา พี อี ของการประปาบริเวณสามแยกปากแซงอำเภอเมืองจันทบุรีในโครงการขยายถนนออกเป็นสี่ช่องการจราจรโดยท่อสายหลักของการประปาอยู่ในเขตการก่อสร้างถนนดังกล่าวจึงต้องทำการเคลื่อนย้ายและประสานท่อ พี อี ใหม่แต่เนื่องด้วยปัญหามีฝนตกรบกวนการตัดต่อท่อ พี อี อย่างต่อเนื่องในขณะนี้ทำให้ชั้นดินอ่อนตัวส่งผลให้การก่อสร้างเป็นไปอย่างล่าช้าและเสร็จไม่ทันตามกำหนดเวลาที่ได้ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆไปก่อนหน้านี้พร้อมขออภัยไปยังพี่น้องประชาชนในการจ่ายน้ำประปาได้ล่าช้าพร้อมยืนยันว่าก่อนเที่ยงคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ทุกพื้นที่จะมีน้ำประปาใช้ได้ตามปกติ ขณะที่ในเดือนตุลาคมนี้ทางการประปาจังหวัดจันทบุรีจะทำการตัดต่อท่อ พี อี ในเขตอำเภอเมืองจันทบุรีอีกหลายจุดจึงฝากมายังพี่น้องประชาชนได้สำรองน้ำไว้ใช้ล่วงหน้าโดยทางการประปาจังหวัดจันทบุรีจะแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบล่วงหน้าค่ะ
คือสาเหตุก็คือเรามีการย้ายท่อเมนขนาดใหญ่ บริเวณสามแยกปากแซงนะครับที่มีการก่อสร้างถนนสี่เลนแล้วก็ พอดี ท่อเมนขนาดใหญ่ของเราเนี่ยมันไปอยู่ในเขตการก่อสร้างของกรมทางหลวงนะครับเราก็ต้องย้ายออกทีนี้เวลาเมื่อเราย้ายเสร็จแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการตัดประสานใหม่นะครับซึ่งเราก็ได้ประชาสัมพันธ์ มีรถวิ่งแล้วเนี่ยแต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันอาจจะเวลาเราทำไปแล้วปัญหาอุปสรรคหน้างานเนี่ยมันมีเรื่องของฝนก็ดีเรื่องข้างล่างเวลาเราขุดไปแล้วเสาไฟฟ้าจะล้มอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้งานเราล่าช้าการเสร็จก็เลยล่าช้าเวลาเราพอล่าช้าปุ๊บเนี่ยเราก็จะจ่ายน้ำได้ได้ช้าลงนะครับแต่ว่าณปัจจุบันณเวลาเนี้ยนะครับที่ต่ำๆที่ต่ำๆเนี่ยคือจุดที่เราย้ายหรือซ่อมอะไรเนี่ยมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่าที่ต่ำๆตรงนี้เราจ่ายได้หมดแต่ที่ยังมีกระทบกระเทือนก็ที่สูงทั้งหมด แต่ว่าเราได้ได้ความอนุเคราะห์จากทาง ทางทางเทศบาลนะครับทั้งเทศบาลเมืองเทศบาลท่าช้างเนี่ยได้นำรถไปแจกจ่ายให้กับประชาชนบริเวณที่สูงซึ่งตอนนี้ก็บรรเทาไปได้แต่คิดว่าคาดว่าคืนนี้นะฮะระบบการน้ำเนี่ยจะจะไหลทั้งหมดแล้ว นะฮะ
พื้นที่รับผลกระทบในการน้ำประปาไม่ไหลมีพื้นที่ไหนบ้างครับ
มือพื้นที่ตั้งแต่ สถานีตำรวจภูธรจังหวัดนะครับไปจนถึงอำเภอท่าใหม่ นะครับซึ่งซึ่งกระทบกระเทือนหมดแต่ณเวลานี้ที่เราเช็คเมื่อแปดโมงครึ่งเนี่ยท่าใหม่ทั้งหมดนะครับหนองค้าบางกระชัยเริ่มมีน้ำหมดแล้วฮะก็มีที่สูงอย่างที่บอกเรียนที่สูงในในเมืองก็คือมีตอนนี้มีเนินเอสโซ เนิน เอส เอ็ม นะครับแล้วก็แถวเนินหมู่บ้านรัตนะหมู่บ้านสิริการนะครับแล้วก็มีแถวหมู่บ้านบ้านแก้วนะครับที่ที่ทางท่านท่านนายกนะครับได้ได้ให้ความอนุเคราะห์ช่วยช่วยแจกอยู่ซึ่งเวลาผู้ใช้น้ำโทรเข้ามาเนี่ยว่ายังน้ำไม่มีหรือน้ำขาดเนี่ยเราก็จะประสานงานไปทางเทศบาลท่าช้างซึ่งท่านได้ให้ความอนุเคราะห์อย่างอย่างดีและทางทางเทศบาลเมืองก็ให้ความอนุเคราะห์เรื่องของเงิน เอฟ เอ็ม กับเงิน เอส โอ อยู่นะฮะ
ในช่วงต่อไปมีแผนการที่จะซ่อมแซมท่อประปาอีกไหมครับ
ยังมีอีกฮะหนึ่งก็คือโครงการทำคลอง ผ่านน้ำ บายพาสนะฮะฝัดเวย์ของจังหวัดจันทร์เนี่ยจะต้องโดนอีกหลายเส้นแต่ว่าเราจะใช้เวลาช่วงทิ้งช่วงไปเป็นช่วงระยะอยู่ที่หน้างานเนี่ยเขาเขาเสร็จเมื่อไหร่เขาต้องการเมื่อไหร่เนี่ยเราจะต้องวางแผนส่วนใหญ่เราก็จะประชาสัมพันธ์ให้ทราบแต่เวลาเวลาเราทำแล้วเนี่ยเอ่อต้องบอกนิดนึงของมันอยู่ใต้ดินเนี่ยเวลาเราขุดลงไปเนี่ยปัญหาอุปสรรคซึ่งซึ่งเราคาดการ ไม่ได้ว่ามันจะเจออะไร